ชื่อดานะคะนางสาววรดาช่างสอนค่ะ อยู่สาขาสาธารณสุขชุมชนค่ะ คณะวิทย์ค่ะ อยู่ปี 3นะคะ วันนี้นะคะก็มาเป็นแกนพยาบาลดูแลน้องๆค่ะ ก็สำหรับความรู้สึกนะคะ ก็ น้องๆก็ดีค่ะ แข็งแรงดีมากเลย ไม่ค่อยเป็นลมกันสักเท่าไหร่
โอเคครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อ อนุรดาปานสอนนะคะ ชื่อเล่นเชียร์ค่ะ ชั้นปีที่3สาธารณสุขชุมชนค่ะ มารับน้องนะคะ ก็ น้องๆน่ารักมากค่ะ แล้วก็ทำตัวน่ารักมาก แข็งแรง แล้วก็ไม่ค่อยเป็นลมกันเท่าไหร่ อึดมาก สู้มาก แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ <laughs> พวกพี่ทำเต็มที่แล้วจริงๆ
นะครับแล้วก็ให้พี่ๆทั้งสองคนนะครับ ช่วยแนะนำเปิดวาร์ปหน่อย IG หรือว่า Facebook ก็ได้ครับผม
เฟซบุ๊กแล้วกันนะคะ Facebook วรดาช่างสอนภาษาอังกฤษค่ะ
เฟซบุ๊กเหมือนกันนะคะอนุรดาปานสอนค่ะ ภาษาอังกฤษเหมือนกันค่ะ